หู ไม่รู้หาย แม้นเจ็บอื่น หมื่นแสน จะเข็นคาย เจ็บจนตาย นั้นเพราะเหน็บ ให้เจ็บใจ จะรักชัง ทั้งสิ้น เพราะลิ้นพอด เป็นอย่างยอดแล้วพระองค์ อย่าสงสัย จะมีใคร เขาชอบใช้ช่างมือ ออกอืออึง จงโอบอ้อมทอมทด ผู้หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่เป็นอารักษ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี ได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย และได้เข้ารับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อสิ้นราชการได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม ยี่สิบ ปี ก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรรมอารักษ์ฝ่ายพระราชบังวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิต สุนทรภู่เป็นกวีที่มีความชำนาญทางด้านกล ผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่มีมากมายหลายเรื่อง เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ เพลงยาวถวายโอวาท กาพย์ชัยสุริยา และพระอภัยมณี เป็นต้น โดยเฉพาะเรื่องพระอภัยมณีได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่า ประเภทกรนิทาน และเป็นผลงานที่แสดงถึงทักษะความรู้และทัศนะของสุนทรภู่อย่างมากที่สุด ในการนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถูกกำหนดให้เป็นวันสุนทรภู่ โดยนายเสวตร เปี่ยมพงษาร อดีตรองนายกรัฐมนตรี เพื่อส่งเสริมและรำลึกถึงสุนทรภู่ กวีเอกของไทย และเพื่อเป็นเกียรติแก่สุนทรภู่นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญผอ.